อะไรกินกันดีกว่า กินอะไรดีคุณรั่วห้องน้ำเหรอ
กินห้องน้ำโอ้ยกินขยะดีกว่าอร่อย
กระดาษไม่ได้มีปั๊มพีทีนะครับหมายเลขสามสี่ศูนย์ อืม ไป รู้สึกหิวเฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวนะ ร้านอะไรอ่ะ นี่ร้านอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
มีลูกชิ้นมีกล้วยทอดด๊อกแด๊กเชิญยิ้ม
ดอกดักเชิญยิ้มใครวะ
เอา
เฮ้ย
กินกินได้เหรอ
ผมว่ากิน มันกินได้เหรอมัน
ดูซิกินได้หรือเปล่า
เฮ้ย
แม่ค้าอยู่เปล่าวะ
ได้จ้า
แม่ค้าไปไหนเนี่ย อันนี้กินได้ไหมอ๋อ
โอ้กินได้ดิ
เอาอะไรดีเผือกมัน
เอา นี่นี่กล้วยปะ
ใช่ค่ะ
เอากล้วย
กล้วย อ๋อ
อย่างเดียวนะคะ
แล้วก็เออเอากล้วย
แล้วแม่ คุณคุณดินเขาอยู่ปตทไหน
พี่เอามันปะ พี่เอาอะไร
นะ
พี่เอาอะไร
นี่นี่นี่
เอากล้วยกับไอ้นี่
กล้วยกับไปนี่
รวมกันนะคะ
จ้ะ
หมูปิ้งไส้กรอก อ๋อแสดงว่าอินก็อยู่ปไออยู่ปั๊มนู้นสิใช่ไหม
อ้าวนี่น้องอยู่น้องขายนี่เหรอ น้องครับ ขายนี่เหรอ
คะ
ขายนี่เหรอ
หัวเปล่าหนูขายร้านผัก
เออ อ๋อขายกล้วยใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
พอดีเขาไม่อยู่ก็เลยเปิด
เขาไปไหนอ่ะแม่ค้าแม่ค้าหายไปไหนเนี่ย
เท่าไหร่จ๊ะ
ครับไปน่าจะไปเที่ยวกันหรอก
อ้าว
มาเดี๋ยวพี่อุดหนุนหนูด้วย
ได้จ้ะ
แล้วเปิดให้เขาด้วย แม่ค้าไม่อยู่นะแม่ค้าไปเที่ยว
ไหนเอาอะไรพี่ไหม
แม่ค้าไปเที่ยวนะครับ
พี่ไหมครับ
ไปเที่ยวไหนอ่ะเขายังไม่มาเปล่า อ๋อ แม่ค้าไปอยู่นะครับเนี่ย เขาบอกไปเที่ยวกันครับ
น้อย
หืม
เขาบอกไปเยี่ยว
ไปเที่ยว มีลูกชิ้นด้วย
เยี่ยวอะไร
อร่อยอร่อย
เอาไหนอะ ปลาเส้นหรือว่าของจ้อหรือว่า
คุณสั่งอะไรไป
ลองเพื่อ
สั่งไปแล้วอ่ะ
ยัง
เอ้านี่ไงระเบิดกับเจาะ นี่ไง
ระเบิดเอาไซส์ไหนจ๊ะ
มีไส้อะไรบ้างครับ
มีหกสิบห้าห้าสิบห้าสี่สิบห้าสามห้าจ้ะ
มีไส้อะไรบ้างวะ
จอเส้นละห้าสิบห้าจ้ะขายเลย
อืม อันอันไหนก็ได้อันหนึ่งอันนั้น
เอาจอนะ
ใช่อะไรอร่อย เอาเรากินคนเดียวนะ
อืม เนี่ย
โอ้โหของอะไรเนี่ย ทอดอะไรดอกแดกเชิญยิ้มเหรอ
กล้วย ดอกแดก
เขาไม่อยู่ดิเรายกเขาดิ เออก็ไปเที่ยวกัน ตามหาแม่ค้าเด้อร้านนี้เด้อ ปั๊มพีที นี่สามสี่ศูนย์นะไม่อยู่บ้านนะ นี่ไปเที่ยวนะ ไปไหนวะ เป็นไง กรอบไหม
อืมกรอบ
กล้วย
มัน
ฟันได้กรอบ
เหรอ
<laughs> เล่นไหม เล่นใหม่ก็ได้เล่นใหม่ อ๋อ กรอบไหม
กล้วย
อืม ฟันอะไร
เฮ้ยพี่ถือว่าเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำให้ โรตีป่ะ
อืม
พี่เท่าไหร่พี่
กล้วย กล้วย กล้วยทอดครับ แม่ค้าไม่อยู่ ประกาศหาแม่ค้าหน่อยนะ แม่ค้าไปไหนไม่รู้ เขาไปเที่ยวทะเลกันเหรอ อืม
จิ้มราดเลยไหมคะ
ราดเลยครับ
มันเผือกเลยนะฮะแม่ค้าไม่อยู่นะ ดีจังเลย
พี่หมายเอาน้ำอะไร ก่อนจะเข้าไปกินมาก็ฝากไว้เขาก่อนได้
น้ำมีแล้ว
ฝาก มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
นั่น
น้ำมีแล้ว อร่อยก็แวะมา
ไหน
ครับ
เอาฝากไว้ก่อนได้เอามาซื้อลูกอม
ไปไป ฝากไว้ก่อน นี่ของแซ่บ อุ้ย ตังล้นครับ แม่ค้าไปเที่ยวทะเลใช่ไหม ไม่แน่ใจใช่ไหม ประกาศหานะเจ้าของร้านร้านเนี่ย เนี่ยใครมาชมแล้วรู้ว่าเจ้าของร้านร้านนี้อยู่ มาเลย นั่งนี่ก่อนนะ นั่งรอเจ้าของร้านก่อน <laughs> ได้แล้ว อืม นี่นะจ๊ะได้แล้วนะจ๊ะ คุณรั่วไปซื้อน้ำอยู่ครับ วันนี้ไป คุยกับลูกค้าที่สุพรรณบุรี นะฮะเดี๋ยวแวะมา แวะมาซื้อกล้วยทอดด๊อกแด๊กเชิญยิ้มนะครับ ก็ลูกชิ้นระเบิดใจแอนนี่ครับ สวยๆแซ่บๆครับสนใจแฟรนไชส์ได้นะครับนี่ ติดต่อที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม แปด ห้า ห้า เก้า ครับผม อืม รั่วไปไหนวะเนี่ย รั่ว รั่วซื้อน้ำอยู่ รั่วไปซื้อน้ำอยู่นะ อืม แม่ค้าไม่อยู่เลย เป็นไงเนี่ย ค้าไม่อยู่วะอ่ะ แค่นี้นะพี่น้องครับ ที่ปั๊มปั๊มพีที นะปั๊มพีทีเส้นออกสุพรรณสามสี่ศูนย์นะครับผม เลี้ยวออกมาสามสี่ศูนย์ปั๊มพีทีนะครับ มีทั้งสองปั๊มนะครับ ปั๊มแรกเป็นปั๊มอ่าอะไร อืมอันแรกก็มี ปั๊มสองก็มี โอเค แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ